กิจกรรมฟุตบอลประเพณีนะฮะจตุรมิตรสามัคคีชื่อก็บอกแล้วจตุระ
อืม ครับ
แปลว่า
สี่
4มาจาก4สถาบัน
ครับผมสี่โรงเรียนมีอะไรบ้างพี่
นะฮะ 4โรงเรียนนี้จะมีสวนกุหลาบ
ครับ
เทพศิรินทร์
ครับ
กรุงเทพคริสเตียน
และ
อัสสัมชัญเราพูดถึง4โรงเรียนนะ4โรงเรียนเนี่ย ก็บอกได้เลยว่าผลิตนักเรียน
โอ้ย
แล้วก็เป็นนิสิตนักศึกษาในอนาคตไง
ทั้งนั้นน่ะเยอะมาก
นายกคนแรกก็สวนกุหลาบ
พระยามโนปกรณ์นิติธาดา
นักวิ่งนักร้องแล้วครับคุณ
ครับ พี่ตูน
คริสเตียนนี่วงนูโวทั้งวง
วงนูวงทั้งวงอ่ะพี่ป๋องก็พลทองพับอ่ะ
นายกรัฐมนตรีมาเลเซียครับเป็นศิษย์เก่าเทพศิรินทร์พี่เต๋าสมชายอัสสัมชัญบ้าง
นายกคนปัจจุบันเลย
โอ้โห
ท่านอนุทินชาญวีรกุลอเล็ก
คุณเป้อารักษ์เสน่ห์ของจตุรมิตรสามัคคีเนี่ยมีเรื่องหนึ่งเลยที่เป็นภาพจำนะครับเหมือนฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์นั่นก็คือการแปลอักษร
ครับ ครับ อืม
พบกับรายการวัยรุ่น 90 ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ 10:40 น.ห้ามพลาดนะครับ วัยรุ่น